ใจเย็นๆ อย่าบีบเข้ามา
เข้านะอย่าเข้านะ
เห็นไหมคะ เห็นไหม
ให้สื่อทำงานก่อนนะคะ
ถามเลยถามเลย
พิธาคะ เรื่องนโยบายค่าแรง 450 บาทนะคะ มันมีบางฝ่ายเขาออกมาแสดงความกังวลอย่างหอการค้าไทยเขาบอกว่ามันอาจจะส่งผลให้นักลงทุนชะลอการลงทุนในประเทศแล้วก็เอกชนบางเจ้าเขาออกแถลงการมาขอขยายฐานการผลิตไปเวียดนามอย่างเงี้ยตรงนี้จะมีการพิจารณาปรับลดตัวเลขตรงนี้ไหมหรือว่าจะสื่อสารให้ผู้ประกอบการเข้าใจยังไงอะคะ
ครับ ครับ คือได้ยินคำถามไม่ชัดทั้งหมดแต่เข้าใจว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของค่าแรงใช่ไหมครับ
ค่าแรงค่ะ
คือเรื่องนี้เวลาเราพูดกันเรื่องค่าแรงเนี่ยเราต้องพูดกันให้ครบทั้งระบบเนาะไม่ได้พูดแค่ค่าแรงอย่างเดียวมันมีเรื่องของค่าแรงแล้วก็เรื่องของสิทธิค่าแรงรวมถึงการดูแล SME ไปในตัวนะครับบางทีเวลาเราคุยเนี่ยคุยแต่แค่เหรียญด้านค่าแรงอย่างเดียวแต่ไม่ได้คุยเรื่องแพ็กเกจที่ช่วยเหลือ SME ไม่ว่าจะเป็นการลดภาษีนะครับจาก 20 หรือ 15 จาก 15 หรือ 10 ไม่ได้พูดกันเรื่องหวยใบเสร็จไม่ได้พูดกันเรื่องช่วยการสังคม 6 เดือนแรกไม่ได้ช่วยคุยกันว่าถ้าเกิดมันมีผลกระทบจากค่าแรง จะสามารถหักภาษีได้2เท่าใน2ปีแรกแล้วก็การศึกษามาตรการตอนที่มีการขึ้นมาตอนปี 56 ด้วยนะครับทำให้ขีดความสามารถในการแข่งขันแล้วก็การดูแลพี่น้องแรงงานเนี่ยเป็นเรื่องเดียวกันได้นะครับเพราะฉะนั้นยังยืนยันนะครับว่าถ้าเราเอาตัวเลขมาดูไม่ว่าจะเป็นการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจก็ดีหรือค่าเงินเฟ้อก็ดีหรือผลิตภาพของพี่น้องแรงงานในช่วง 7-8 ปีที่ผ่านมาก็ดีตัวเลขที่เหมาะสมอยู่ที่ 450 คราวนี้ก็ต้องเดินหน้านะครับในการพบปะพูดคุยอย่างที่เราไปพบกับที่สภาอูฐมาแล้วนะครับแล้วก็สภาอูฐในกลุ่มของเยาวชนมาแล้วก็เดี๋ยวจะเดินหน้าคุยกับหอการค้าแล้วก็สภานายจ้างต่อไปเพื่อที่จะให้เห็นภาพทั้งองคาพยพทั้งเหรียญทั้งสองด้านว่าการดูแลเรื่องแบบนี้เนี่ยจะแก้ปัญหาครั้งอย่างนี้ให้เป็นครั้งสุดท้ายได้ยังไงเพราะต่อไปเนี่ยถ้าเราแก้ไขเรื่องของพรบแรงงานเนี่ยค่าแรงเนี่ยขึ้นอัตโนมัติทุกปีขึ้นตามค่าเงินเฟ้อหรือว่าอัตราการเติบโตของเศรษฐกิจหรือผลิตภาพของพี่น้องแรงงานเนี่ยก็จะเป็นไปตามอย่างที่คุณต้องการแล้วก็ขึ้นน้อยๆขึ้นบ่อยๆไม่ใช่ให้ขึ้นแบบนานๆทีขึ้นทีแบบนี้ไม่สามารถที่จะบริหารได้ทั้งแรงงานแล้วก็บริษัท
โอเคค่าแรงจบไปคำถามต่อไปค่ะ
ครับ ครับ เดี๋ยวคงต้องพูดคุยกันนะครับว่าข้อผมเห็นแต่ในข่าวแต่ยังไม่ได้เห็นว่าข้อกังวลใจคืออะไรบ้าง จะเลือกประเทศใดเป็นฐานผลิตเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ แต่ก็คงต้องเลือกดูว่าประเทศนั้นมีบุคลากรที่เข้มแข็งพอไหมมีคอร์รัปชันเยอะไหมมีระบบภาษีอย่างไร มีฐานในการผลิตที่พอผลิตแล้วสามารถมีตลาดในประเทศเยอะพอไหมแล้วก็ส่งออกมีภาษีกันเข้ามาเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเคยคุยกับนักธุรกิจหรือว่าคนนักลงทุนมาเนี่ยมันตั้ง 8-9 ปัจจัยเรื่องนี้คงเป็นเรื่องเดียวเพราะฉะนั้นก็คงจะอย่างที่บอกคุยให้เป็นองค์ภาพยพใหญ่
วันนี้
ครับผมก็คิดว่ายังยืนยันได้เพราะว่าอย่างที่บอกพอเวลาคุยกันก็จะไปโฟกัสที่เรื่องตัวเลขอย่างเดียวนะครับพี่น้องแรงงานเขาก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่ตัวเลขอย่างเดียวนะมันเป็นเรื่องชั่วโมงการทำงานด้วยมันเป็นสิทธิในการรวมตัวด้วยมันเป็นเรื่องของแรงงานนอกระบบในระบบด้วยมันมากกว่าแค่ตัวเลขนะครับและในขณะเดียวกันพอในฝั่งของนักธุรกิจพอได้ฟังว่าอ๋อมันก็ไม่ใช่เป็นแค่ขึ้นค่าแรงอย่างเดียวมีแพ็กเกจร่วมหลายเรื่องอีก 7-8 แพ็กเกจในการที่จะช่วยเหลือเขาก็เริ่มที่จะทำความเข้าใจกันได้มากขึ้นเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาที่เหลืออยู่ก่อนที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้เนี่ยก็จะเดินหน้าพูดคุยให้เกิดความเข้าใจทั้งในไทยแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วย
วันนี้คณะพูดคุยเพื่อสันติภาพชายแดนใต้ครับพลเอกวัลลภเขามีการแถลงพร้อมที่จะส่งมอบงานให้กับรัฐบาลชุดใหม่คุณพิธามีการวางแผนไหมว่าพรรคการเมืองไหนจะเป็นคนดูแลเรื่องนี้แล้วก็แนวทางในการพัฒนาสันติภาพชายแดนใต้จะมีแนวนโยบายอย่างไรครับ
อันนี้ผมคงต้องขอดูรายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ลงรายละเอียดวันนี้ก็ 3-4 งานนะครับจากตั้งแต่ สภาอูฐมาเรื่องของสุวรรณาแล้วก็มาถึงที่นี่ก็เลยยังไม่มีเวลาดูในรายละเอียดแต่ผมก็คิดว่าทางของส่วนของพรรคก้าวไกลนะครับมีคุณรามาดอนแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครคนที่เคยเป็นอดีตผู้สมัครทั้ง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ดูเรื่องพวกนี้อยู่นะครับว่าในการบริหารจัดการยังไงเราก็มีนโยบายที่ชัดเจนแล้วก็คงจะดูว่าแผนที่ต้องส่งมอบมานี่เป็นเรื่องแบบไหนแล้วก็อะไรต่ออะไรต้องเปลี่ยนก็คงจะเป็นแล้วก็คงไม่ได้อยู่แค่สำนักพรรคเปลี่ยนนั่นคือหน้าที่ของทีมเปลี่ยนผ่านอำนาจหรือว่าทีมtransition team ที่เคยได้พูดไปแล้วก็ดูเรื่องนี้อยู่ครับ
มีโอกาสเปลี่ยนหัวหน้าคณะพูดคุยเป็นพลเรือนไหมครับเพราะที่ผ่านมาเป็นทหารนั่งเป็นหัวหน้าหมดเลย
อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นตั้งใจเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้วครับ
ขอบคุณนะครับ
ใจเย็นนะคะ ตายนะคะ
ทักทายท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับ ด้วยสัญญาณเน็ตนะครับ ก็ขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ที่ ทำให้พลาดกันนะครับ กับการที่ การสัมภาษณ์นะครับ ให้สัมภาษณ์โดยคุณพิธา
พี่น้องแรงงานนะครับวันนี้ที่มาให้กำลังใจกันนะครับ นี่คือความไว้วางใจที่พี่น้องชาวสมุทรปราการมอบให้พวกเราทั้ง8เขต เอาสัญญาณมาแล้วมาแล้วสัญลักษณ์ส้มมาแล้ว พี่น้องชาวสมุทรปราการอีกรอบหนึ่งเอาเสียงมาแค่นี้ก็ขึ้นหน่อยเสียงแค่นี้ก็ขึ้นหน่อย ยังโหพอไหม ด้านหลังว่ายังไง ทดสอบทดสอบมาแล้วครับหัวหน้าเชิญครับเชิญครับ พี่น้องเรา
เอาว่าไงครับสมุทรปราการ ผมบอกพวกคุณแล้วไหม ว่าปราการที่นี่แตกแล้ว แตกไม่แตกไม่รู้8 เขตยกจังหวัด และวันนี้ครับผมก็ต้องมา ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ชาวสมุทรปราการครับที่ให้การต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดี ผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่30ของพี่น้องครับ ต้องขอขอบคุณทุกคะแนน ทุกความไว้วางใจ ทุกโอกาส ที่ท่านให้กับพวกเราพรรคก้าวไกล ขอให้สัญญากับทุกท่านครับ ว่าพวกเราก้าวไกลสมุทรปราการ จะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง
เริ่มต้นกันวันนี้เลย มาที่สมุทรปราการ เคยสัญญาไว้อย่างไง หลังเลือกตั้งก็มาทำตามสัญญาแบบนั้น เมื่อกี้ครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่น้องแรงงานจากหลายสหภาพเอาได้ขอเสียงพี่น้องแรงงานเลยเร็ว ต้องเรียนพี่น้องว่าถึงแม้ วันนี้ ยังไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีเต็มตัว แต่ก็เดินหน้าทำงาน รักษาผลประโยชน์ให้กับพี่น้องแรงงานและพี่น้องบางเสาธงและพี่น้องสมุทรปราการ เมื่อกี้ครับ ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับตัวแทนแรงงานจากหลายสหภาพ เราเห็นตรงกันครับว่าเรามีวาระสำคัญของพี่น้องแรงงานที่พวกเราจะต้องผลักดัน ไม่ว่าจะเป็นค่าแรงขั้นต่ำ 450 บาท ไม่ว่าจะเป็นสิทธิในการรวมตัว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประกันสังคมของพี่น้องแรงงานนอกระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิทธิลาคลอด ทั้งหมดทั้งปวงไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมหลัก ไม่ว่าท่านจะอยู่ในอุตสาหกรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ไม่ว่าท่านจะอยู่ในแรงงานของหมอและพยาบาล ไม่ว่าท่านจะเป็นพี่แกร็บพี่ลาหรือพี่ลาบุ เรา พรรคก้าว เป็นพรรคที่มีปีกแรงงานเป็นของตนเอง พร้อมใช้พ่อแม่พี่น้องแรงงานทั่วประเทศแน่นอนครับ นอกจากนั้นพ่อแม่พี่น้อง สมุทรปราการจะน่าอยู่มากกว่านี้ ถ้าอุตสาหกรรมที่มีอยู่ เป็นอุตสาหกรรมที่มีความรับผิดชอบ และดูแลปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม ให้กับลูกหลานของเราอย่างนี้ดีไม่ดีครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมื่อพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ขอเวลาแป๊บเดียว ขอผลักดันพรบสิ่งแวดล้อมและการจัดการมลพิษและขยะของโรงงานที่นี้ เพื่อให้สมุทรปราการของเราเป็นเมืองที่ดีสำหรับพี่น้องแรงงาน และเป็นเมืองที่ดีสำหรับลูกหลานเรา สำหรับพ่อแก่แม่เฒ่าของพวกเราชาวสมุทรปราการด้วย อันนี้เดี๋ยวนายกพิธาจัดให้ รวมถึงนอกจากจะเป็นเมืองอุตสาหกรรมที่ดีแล้ว เป็นเมืองสิ่งแวดล้อมที่ดีแล้ว ผมอยากให้สมุทรปราการเป็นเมืองสุขภาพที่ดีด้วย เราจะดูแล ทั้งพี่น้อง อยู่ในอุตสาหกรรม อย่างแพทย์แล้วก็ แก่แรงงานให้ตามชั่วโมง เหลือเพียงแค่ 60 ชั่วโมง และปรับปรุงระบบสาธารณสุข ไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพกาย แต่เป็นเรื่องของสุขภาพใจด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องของการรักษา แต่เป็นเรื่องของการป้องกันด้วย ต้องแบบนี้เท่านั้นครับที่จะทำให้พี่น้องสมุทรปราการรู้สึกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่น่าอยู่แล้วก็คุ้มกับความไว้วางใจที่พ่อแม่พี่น้องเคยให้พวกเรามาในการเลือกตั้งเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาและนี่คือการบ้าน ของสสของท่านทั้ง8คน8เขตเขาจะไปดูแลพี่น้องแรงงานเขาจะไปดูแลปัญหาสิ่งแวดล้อมที่นี่เขาจะไปดูปัญหาสาธารณสุขให้กับพี่น้องชาวสมุทรปราการและนี่คือคำสัญญาของพิธานายกรัฐมนตรีคนที่ 30 ของประเทศไทยและสสทั้ง8คน8เขตขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณที่มาในวันนี้ขอบคุณที่ให้คะแนนพวกเราขอบคุณที่ให้ความไว้วางใจขอบคุณทั้งคนรุ่นใหม่ขอบคุณทั้งคนรุ่นใหญ่ขอบคุณทั้งเจ้าของธุรกิจ SME ขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องแรงงานขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์ด้วยครับขอบคุณมากครับแล้วเรามาเปลี่ยนแปลงสมุทรปราการมาเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
สมุทรปราการหนึ่ง โอเค เอาละครับตอนนี้ทางว่าที่นายกจะยังคงมีเวลาถ่ายรูปกับพี่น้องชาวสมุทรปราการโดยประมาณนะครับแต่เบื้องต้นนะครับดูแลในการจัดสรรและจัดสรรยังไงดีเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวนะครับ ก็คงจะมีทางเดินไปเลยครับเพราะว่าเนื่องจากมีภารกิจต่อนะครับถ้าเป็นยังไงแล้วพวกเรานะครับเดี๋ยวเราจะใช้กล้องนะครับในการโพสถ่ายกับพี่น้องประชาชนหัวหน้าจะเซลฟี่ไปกับทุกมุมทุกคนเตรียมหน้าไว้ครับเตรียมหน้าไว้ เป็น โอเคนะครับหัวหน้าจะโพสต์ไปนี้นะครับเป็นวิดีโอนะครับค่อยกรี๊ดนะครับถ้าโพสต์ไปแล้วนะครับค่อยๆช้าๆครับช้าๆครับท่านนายกไม่ต้องรีบครับสมุทรปราการเสียงด้วยเสียงด้วยอย่าเอามาแต่มือ มาแล้วครับวันนี้นะครับ สมุทรปราการในวันนี้ครับโพสต์ถึงมุมไหนแล้วมุมไหนแล้วมุมนี้เสียงมาหรือยัง เอามุมเสาธงมุมเสา ขอบคุณนะครับขอบคุณการต้อนรับพวกเราในวันนี้ครับ และต่อจากนี้ไปจนกว่ารัฐบาลจะตั้งสำเร็จไม่ต้องห่วงนายกพิธาบอกตั้งสำเร็จอย่างแน่นอนขอเสียงดังๆอีกรอบหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณครับกับการต้อนรับครับ ดูแลซึ่งกันและกันครับต่อจากนี้ไปเป็นหน้าที่และบทบาทของสสพรรคก้าวไกลที่จะดูแลพี่น้องประชาชนชาวสมุทรปราการและพี่น้องชาวแรงงานร่วมด้วยช่วยกันครับวันนี้เรามีคุณเป็นเพื่อนและเราก็จะเป็นเพื่อนที่ดีกันตลอดไปใช่ไหมใช่ เอาละครับเอาละหัวหน้าเรื่องนะครับหัวหน้าจะเป็นมุมไหนก่อน นะครับ
ก็ทักทายกันอีกครั้งนะครับกับบรรยากาศนะครับกับการปราศัยของคุณพิธาริมเจริญรัตน์นะครับ
สำหรับเวทีของสมุทรปราการวันนี้เราเริ่มกันมาตั้งแต่ 4 โมงเย็นแล้วนะครับ เราเริ่มกันมาตั้งแต่